วันนี้หนูจะมาออกกำลังกายอะไร
ออกกำลังกายทรงตัว
โยคะเขาเรียกโยคะลูกโอเคอะเริ่มเลยแม่รอชมอยู่
ค่ะ
ท่าพวกนี้ก็จะเป็นท่าที่ไม่ยากนะคะ ฝึกได้ง่ายๆเลย แต่ว่าก็จะเป็นท่าที่มีประโยชน์สูงเนาะ แล้วเวลาฝึกแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเลือดไหลเวียนดีนะคะ ฝึกเสร็จรับรองถึงความเบาแล้วก็สบายขึ้นเลยละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะ กระปี้กระเป๋าของเราก่อนนะ เท้าแยกห่างเท่ากับช่วงสะโพกนะคะ ยืดหลังตรงหายใจเข้า ยกแขนซ้าย อาจจะเป็นขวาของเราก็ได้นะคะ ยืดขึ้นมา ออกนะคะ เอียงไปทางด้านขวา ผลักสะโพกไปทางด้านซ้าย ยืดสบายๆนะคะ ให้รู้สึกว่ายืดสะโพก ยืดสี่ข้างของเราทั้งหมดเนาะ หายใจลึกๆนะคะ ไม่กลั้นหายใจ เวลาที่เราเอียงเนี่ย ให้รู้สึกว่าหน้าอกมันขนานกันเนาะ ตัวไม่เบี้ยวไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ
ตัวเบี้ยวปะคะ
ปล่อยทิ้งมือ
โอเค อะ
หน้าหน้าอก
ข้างขวา
อ๋อหน้าอก
สบายๆ
มันจะได้แข็งแรง
โอเค
หายใจเข้าเปลี่ยนข้างเลย
หายใจด้วย
ยกแขนอีกข้างขึ้น ออกนะคะ เอียงผลักสะโพกไปด้วย หายใจลึกๆยาวๆ
โหท่าสวยมากอะลูก
พยายามเหยียดข้อศอกข้างบนให้ตรงนะคะ มันอาจจะยากนิดนึงในช่วงแรกนะ
ยากไหมคะ
ไม่
แต่ว่าค่อยๆฝึกไปนะคะ
โอ้โหเก่งจังอะ
ส่งความรู้สึกไปที่ปลาย
ยาก เลย
เออยากนิดนึง
นิ้วมือของเรา หายใจเข้ายกกลับขึ้นมา ออกปากเป่า ทีนี้นะคะ ค่อยๆก้มลงไปทางด้านหน้า ยืดหลังตรงก่อน หายใจเข้ายืดหลังตรง ออกค่อยๆพับตัวก้มลงไปนะคะ ไต่มือลงไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่จับไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะมือวางตรงไหนก็ได้ที่เราถนัดนะคะ
โอ้ โอ้โหเก่งอะลูก โอ้โห ขนาดนี้เลย
ใครที่วางมือที่พื้นได้
อ่ะโอเค ขาตรงค่ะเออเยี่ยมโอ้
วางลงไป สบายๆทิ้งศีรษะลงสายตามองไปทางด้านหลังนะคะ ผ่อนคลายลมหายใจนะ อาจจะลองถ่ายน้ำหนักไปที่ปลายเท้าด้านหน้าดูนิดนึง เพื่อที่จะรู้สึกว่ายืดกล้ามเนื้อขาด้านหลังเพิ่มขึ้นนะคะ โอเค แขม่วท้อง หายใจเข้าค่อยๆ ยกลำตัว ยกสองแขนกลับขึ้นมา เกร็งท้องด้วยนะคะ เซฟตัวเอง ออกปากเป่า ลดมือลง ตั้งฝ่ามือ ที่บั้นเอวด้านหลังต่อเลยนะ ตั้งมือขึ้นมานะคะ ที่ด้านหลัง ใครที่แบบตั้งไม่ได้ ถ้าแบบมือตึงมากเนี่ย คว่ำมือได้เนาะ หมุนหัวไหล่เพื่อเปิดหน้าอก หายใจเข้า ยืดส่งหน้าอกขึ้นมา จินตนาการเหมือนมีคนดึงหน้าอกเราขึ้นนะคะ สี่สิบห้า องศา ออกผลักสะโพกไปด้านหน้า เข่าตึงไว้นะ หายใจเข้ายืดอกก่อนเนาะ
เลย
หายใจ
โอ้อันนี้ท่าคุณครูนะคะ
กดค้าง
โอเค
หายใจเข้าออกให้เป็นปกติเลย
โอ้ท่าเหมือนคุณครูเป๊ะ
ยังไงอยู่ในโรงแรมอ่ะ
อยู่ในห้อง
เหมือนโรงแรมเลย
คุณครู
หายใจเข้า
นะ
ใช่
ยกกลับขึ้นมา
คุณครูเขาแต่งห้องสวยไงลูก
ออกปากเป่า ทีนี้ขออีกรอบหนึ่งนะหายใจเข้ายกแขนขึ้นข้างไหนก่อนก็ได้ออกเอียงผลักสะโพกไปนะคะยืดสบายๆปล่อยทิ้งมืออีกข้างลงไป เราอาจจะมองข้ามไหล่นะคะลองยกสองแขนกลับขึ้นมา ออกปากเป่า ตั้งฝ่ามือที่บั้นเอวด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะ หมุนหัวไหล่เปิดหน้าอกหายใจเข้ายืดส่งหน้าอกขึ้นไปออกผลักสะโพกด้านหน้านะคะ กดค้างชิดอกไว้
โอ้กดค้างชิดอกด้วยใช่ไหมคะโอ้ถูกต้องลูกโอเค
พยายามส่งความรู้สึกเหมือนเรายกหน้าอกขึ้นมายืดหลังยาวๆ หายใจเข้าดึงตัวกลับ ออกปากเป่า ทีนี้นะคะเท้าซ้ายอยู่ด้านหลังบิดปลายเท้าเปิดออก สี่สิบห้า องศานะปิดเฉียงไป สี่สิบห้า องศาแล้วก้าวเท้าขวาไปด้านหน้านะคะโอเคหันหันสะโพกหันหน้าตรงตามเท้าขวาไปที่ด้านหน้าเข่าตึงทั้งสองข้างหายใจเข้ายกสองแขนขึ้นมา ออกนะคะยืดลำตัวไปด้านหน้ายาวๆเข่าตึงไว้ค่อยๆลดมือลงใครที่จับไม่ถึงพื้นนะจับหน้าแข้งนะคะต้นขาได้หมดเลยนะคะตึงแล้วก็คือค้างไว้ใครไปได้นะค่อยๆพับตัวลงตรงไหนก็ได้นะค่อยๆทำ
<laughs> ไม่เป็นไรหรือไม่เป็นไรค่ะ
ไปตามจังหวะร่างกายของเรานะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแค่ไหนแค่นั้นเลย
อุ๊ย ไม่เป็นไรหรือไม่เป็นไร ค่อยๆฝึกนี่คะใช่ไหมคะ
เข่าตึงไว้ให้รู้สึก้ว่ามันยืดกล้าม
โอ อันนี้คือท่าคุณครูนะคะ
กลั้นหายใจย่อเข่าขวาชักเท้ากลับด้านหลังอึ๊บ ออกปากเป่า เปลี่ยนข้างนะคะก้าวซ้ายบิดเปิดขวา สี่สิบห้า องศาหันหน้าตรงตามเท้า หายใจเข้า ออกปากเป่า ค่อยๆพับตัวลงเหมือนเดิมนะคะจับได้แค่ไหนแค่นั้น
แล้วหนูอยากเรียนเทควันโดแล้ว
อ๋ออยากเรียนเทควันโดแล้วเหรอคะโอเค
ทิ้งศีรษะลงไป
บ๊ายบายก่อน
ผ่อน
บ๊าย
เดี๋ยวแม่
คลายไม่เกร็งลำคอ
บาย